สวัสดีครับชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมธรรมชาติสวยๆริมวัดแก่งคอย แม่น้ำป่าสักนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ตรงข้ามวัดแก่งคอย นะครับ วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม นะครับ ก็มีปู่สุวรรณนาคราช นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ซึ่งได้รับการ บูรณะก่อสร้างขึ้นใหม่ นะครับ ย่าแจ้วคำกอง นาคีรีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสวยงามมากเลยนะฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่พักผ่อนของอำเภอแก่งคอย นะครับทิวทัศน์ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นยางแหลงคอยนะครับ ผมอยู่ใต้ต้นยางแหลงคอยนะครับเนี่ยต้นใหญ่มาก วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับทิวทัศน์ในหลายมุมนะครับ วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม นี่นะครับนั่นก็ต้นพิกุลใหญ่ นะครับ ในบริเวณวัด สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม มีเวลาว่างก็มาเที่ยวนะครับ วัดแก่งคอย นะครับบรรยากาศสวยๆนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ